ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก บริษัท Rocket Lab กำลังเป็นที่จับตามองอย่างยิ่ง ในฐานะหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของอุตสาหกรรมอวกาศ ในการวิเคราะห์ครั้งนี้ เราจะมาเจาะลึกถึงปัจจัยที่ขับเคลื่อนมูลค่าของบริษัท และประเมินถึงความเป็นไปได้ในอนาคตของพวกเขาอย่างเป็นเหตุเป็นผลครับ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่คือมูลค่าตามราคาตลาดของ Rocket Lab ตัวเลขนี้คือจุดเริ่มต้นและเป็นโจทย์สำคัญที่เราจะมาวิเคราะห์กันในวันนี้ ว่าอะไรคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังมูลค่ามหาศาลนี้ครับ ดังนั้นคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ มูลค่าที่ตลาดให้กับบริษัทนั้น มีความสมเหตุสมผลหรือไม่ ในบทวิเคราะห์นี้ เราจะพิจารณาทั้งโอกาสและความเสี่ยง เพื่อให้ได้ภาพที่ชัดเจนที่สุดครับ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมทั้งหมด ลำดับการวิเคราะห์ของเราจะเริ่มต้นจากกลยุทธ์หลักของบริษัท จากนั้นจะพิจารณาถึงปัจจัยบวกและความเสี่ยงที่ต้องจับตามอง ก่อนจะไปสู่บทสรุปในตอนท้ายครับ ครับเรามาเริ่มต้นกันที่หัวใจสำคัญ ซึ่งเป็นรากฐานการเติบโตของ Rocket Lab นั่นก็คือกลยุทธ์ที่เรียกว่า เครื่องยนต์คู่หรือ Dual Engine กลยุทธ์เครื่องยนต์คู่นี้ประกอบด้วย สอง ส่วนที่ทำงานส่งเสริมกันครับ ส่วนแรกคือธุรกิจบริการปล่อยดาวเทียม ซึ่งมีจรวดอิเล็กตรอนเป็นหัวใจหลัก เป็นธุรกิจที่สร้างความน่าเชื่อถือและเป็นที่ยอมรับ ส่วนที่ สอง คือธุรกิจระบบอวกาศ ซึ่งเป็นการออกแบบและผลิตชิ้นส่วนดาวเทียมแบบครบวงจร และในปัจจุบันได้กลายเป็นเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนการเติบโต และเป็นแหล่งรายได้หลักของบริษัทอย่างแท้จริง จุดแข็งที่สำคัญอย่างยิ่งของ Rocket Lab ก็คือการบูรณาการในแนวดิ่ง หรือ vertical integration ครับ กลยุทธ์นี้หมายถึงการที่บริษัทสามารถควบคุมและผลิตทุกชิ้นส่วนได้เองภายในองค์กร ตั้งแต่เครื่องยนต์จรวดไปจนถึงแผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งการควบคุมกระบวนการทั้งหมดนี้เองทำให้บริษัทมีความได้เปรียบในด้านต้นทุนและความเร็วในการส่งมอบงานที่เหนือกว่าคู่แข่งอย่างมีนัยสำคัญ ในส่วนนี้เราจะมาพิจารณาถึงปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนจำนวนมาก มีมุมมองเชิงบวกอย่างยิ่งต่ออนาคตของ Rocket Lab อะไรคือเหตุผลเบื้องหลังความเชื่อมั่นนั้น จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดคือการที่ Rocket Lab ได้รับสัญญาหลักมูลค่าสูงถึง แปดร้อยสิบหก ล้านดอลลาร์ จากองค์การพัฒนาอวกาศของสหรัฐอเมริกาหรือ S D A ซึ่งถือเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงศักยภาพของบริษัทในระดับสูงสุดครับ การได้รับสถานะเป็นผู้รับเหมาหลักหรือ Prime Contractor นั้น มีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์อย่างยิ่งครับ เพราะนั่นหมายความว่ารัฐบาลสหรัฐให้ความไว้วางใจในศักยภาพของ Rocket Lab เทียบเท่ากับบริษัทชั้นนำในอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศ ซึ่งถือเป็นการเปิดประตูสู่โอกาสทางธุรกิจอีกมากมายในอนาคต เมื่อพิจารณาจากปัจจัยสนับสนุนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแนวโน้มการทำกำไรที่ชัดเจน อัตรากำไรขั้นต้นที่สูงเป็นประวัติการณ์ กระแสเงินสดที่มั่นคงจากสัญญาระยะยาว และผลงานที่พิสูจน์แล้ว ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงพื้นฐานที่แข็งแกร่งของบริษัทครับ แต่ในทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงเสมอครับ ในส่วนถัดไปเราจะมาพิจารณาอีกด้านหนึ่งของสมการ นั่นคือความท้าทายและปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อทิศทางของบริษัทได้ ข้อกังวลหลักของฝั่งที่มองว่ามีความเสี่ยงคือเรื่องของมูลค่าบริษัทที่สูงมากในปัจจุบันครับ ซึ่งสะท้อนผ่านอัตราส่วนราคาต่อยอดขาย หรือ พี เอส ratio ที่สูงถึงประมาณ เจ็ดสิบห้า เท่า นั่นหมายความว่าตลาดให้มูลค่ากับทุกๆ หนึ่ง ดอลลาร์ของยอดขายไว้สูงถึง เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ ซึ่งเป็นความคาดหวังที่สูงมาก ความคาดหวังที่สูงในระดับนี้ มีความหมายโดยนัยว่าตลาดได้คาดการณ์ว่าบริษัทจะประสบความสำเร็จในทุกโครงการอย่างไร้ที่ติ ซึ่งทำให้แทบไม่มีพื้นที่เหลือสำหรับความผิดพลาดใด ๆ เลย การดำเนินงานที่สะดุดเพียงเล็กน้อย อาจส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อราคาหุ้นได้ครับ และความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดในเวลานี้ก็คือโครงการพัฒนาจรวดนิวตรอน จากเส้นเวลาจะเห็นได้ว่าการพัฒนาโครงการนี้เผชิญกับความล่าช้ามาโดยตลอด จากเป้าหมายเดิมในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เลื่อนมาเป็นปี สองพันยี่สิบห้า และล่าสุดหลังจากเกิดอุบัติเหตุในการทดสอบ ก็ได้มีการเลื่อนกำหนดการปล่อยครั้งแรกออกไปเป็นช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก นอกเหนือจากความท้าทายภายในองค์กรแล้ว Rocket Lab ยังต้องเผชิญกับปัจจัยภายนอก อย่างการแข่งขันที่รุนแรง โดยมีคู่แข่งสำคัญอย่าง SpaceX ซึ่งเป็นผู้นำตลาดที่แข็งแกร่ง และยังมีผู้เล่นรายใหม่อย่าง Firefly Aerospace ที่กำลังเข้ามาท้าชิงส่วนแบ่งในตลาดเดียวกันครับ หลังจากที่เราได้พิจารณาทั้งในมุมของโอกาสและความเสี่ยงแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะนำข้อมูลทั้งหมดมาสังเคราะห์ เพื่อชั่งน้ำหนักและหาข้อสรุปที่สมดุลที่สุดครับ โดยสรุปเราสามารถมองภาพของ Rocket Lab ได้เป็น สอง ด้านที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ ด้านหนึ่งคือภาพของบริษัทที่มีพื้นฐานแข็งแกร่ง มีผลงานที่พิสูจน์แล้ว และมีเส้นทางสู่การเติบโตที่ชัดเจน แต่อีกด้านหนึ่งก็คือความเสี่ยงจากมูลค่าที่สูงมาก ซึ่งผูกอยู่กับความสำเร็จของโครงการนิวตรอนที่มีความท้าทายสูงเพียงโครงการเดียว ด้วยเหตุนี้ ฉันทามติของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ จึงมองว่า Rocket Lab เป็นการลงทุนระยะยาวที่มีศักยภาพสูง แต่ก็มาพร้อมกับความผันผวนที่รุนแรงเช่นกัน นั่นหมายความว่า ราคาหุ้นอาจมีการแกว่งตัวอย่างมากในระยะสั้น จึงเหมาะสำหรับนักลงทุนที่เข้าใจและสามารถยอมรับความเสี่ยงในระดับนี้ได้ครับ คำถามสุดท้ายที่จะเป็นตัวตัดสินอนาคตของบริษัทจึงเหลือเพียงข้อเดียวครับ การปล่อยจรวดนิวตรอนที่กำลังจะมาถึง จะเป็นการเริ่มต้นยุคใหม่แห่งการเติบโต หรือจะเป็นบทพิสูจน์ที่ชี้ชะตาว่ามูลค่าที่ตลาดคาดหวังไว้นั้น สมเหตุสมผลหรือไม่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ